สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะมาโชว์วิธีการแพ็คบอนสีนะคะ อันนี้เป็นบอนวัวแดงนะคะ ส่งไปที่ สงขลานะคะ ตอนนี้นกเอาหนังสือพิมพ์ใส่ข้างในนี้แล้วนะคะ กันดินมัน แล้วกันดินมันออกนะคะ แล้วก็ แพ็คด้วย กาวค่ะ กระดาษกาวนะคะ ไปแล้วรอบนึง ตอนนี้ข้างล่างรากมันเดินออกมาข้างล่างนกก็เลย ใส่เอาทิชชู่แล้วใส่ข้างในเอาน้ำใส่นิดนึงนะคะ เพราะว่ามันหลายวันก็เลยกะว่าเผื่อรากที่มันนี้แล้วก็เอานี้ ใส่เข้าไป แล้วนกก็จะเอา ตัวนี้ อีกรอบหนึ่งค่ะ
ต้องทำให้เขาเห็นด้วย
เนี่ยค่ะก็ทำ นี้ รากนะคะ เสร็จแล้วนกก็จะเอานี่นะคะเอากระดาษห่อ ข้างในแต่ก่อนห่อต้นขอเอา หนังสือพิมพ์ห่อตรง ก้านใบก่อนนะคะเพราะว่าก้านใบเขาจะบอบบางค่ะ เราก็จะห่อเขานิดนึง ให้เขาแบบว่า เพราะว่าเดินทางหลายวันเราไม่รู้ว่าจะยังไงก็เลยว่าห่อก้านใบ ให้ลูกค้าหน่อยค่ะ จะได้ดูว่าต้นไม้เรา แข็งแรงนะคะ แล้วก็กัน กระแทก ด้วยค่ะ ห่อรวมๆนะคะ เราก็นี่เลย นี่ค่ะ เราก็จะห่ออย่างนี้เลยนะคะนี่แล้วเราก็ ติดนี่เดี๋ยวเอาเทปกาวติดนะคะ นี่ค่ะเราติดเทปกาวอย่างนี้ก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ติดข้างล่างอีกรอบนึงนะคะตรงรอยต่อระหว่าง แก้ว นี่ค่ะ ติด นี่ค่ะ นี่นะคะเรียบร้อย เสร็จแล้วนกก็จะเอาอันนี้ ติดไปนะคะเผื่อ อันนี้ติดไปเผื่อว่ากล่องมันยุบค่ะ มันจะได้ไม่ถูกต้นไม้เรา เสียหายนะคะนกเอาไม้ดามให้ลูกค้าอีกอันนึงนะคะ ให้มันสูงกว่า แพ็กเกจเรานิดนึงเวลา กล่องมันยุบ นี่ค่ะแพ็คอันนี้เรียบร้อย นี่นะคะ เสร็จแล้วก็เป็นกล่องนะคะกล่องนี้นกใช้กล่องนมนะคะบ้านนี้มีกล่องนมเยอะเนื่องจากว่าลูกกินนมเยอะ2คนค่ะก็เลยใช้กล่องนมแพ็คเองขนาดพอดีกับ จำนวนพอดีกับเนี่ยค่ะต้นไม้มันจะได้ไม่โครงเคลงนะคะแล้วนกก็จะเจาะมัดอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นกก็เจาะรู แล้วก็เพื่อมัดนะคะไม่ให้มันโครงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อยู่ในนั้นนี่นะ
เนี่ยค่ะนกก็จะมัดนี่ค่ะ นกเจาะรูนี่นะคะแล้วก็มัดข้างในแต่กล่องนกพอดีอยู่แล้วมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการโครงเคลงนะคะ หรือว่าถ้าไม่ไว้ใจเราเอานี้ติดอีกรอบหนึ่งได้ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วเสร็จแล้วนกก็ มันก็จะไม่ไปไหนค่ะเห็นไหมคะ เสร็จแล้วนกก็นี่ค่ะ ผนึกกล่อง เรียบร้อย นี่นะคะ นกเดี๋ยวติดค่ะ นี่นะคะนกก็จะติด กล่อง แล้วก็ปิดด้านข้างนี้นะคะ นะคะนกก็จะติด เพื่อความชัวร์แน่นหนานะคะเพราะมันเป็นกล่องที่เรา ผลิตเองนะคะใช้หลัก เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมคะต้นไม้เราก็จะอยู่ในนี้ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยเห็นไหมคะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ นี่นะคะ สิ่งสำคัญนกติดนี่ค่ะ ให้เขาหิ้วได้นะคะ ให้ขนส่งเขาหิ้วได้จะต้องไม่ เพราะว่ากล่องเรากล่องเล็กแต่ทรงสูงนะคะ เราก็เลยใช้วิธีนี้ ติดให้มันหิ้วได้นะคะ เขาจะได้มีที่หิ้วที่จับ ไม่โยนกล่องของเราอีกรอบนึงนะคะ เราก็ติดอันนี้ไป ทำที่หิ้วให้กับขนส่งนะคะ กล่องนี้ไปไกลเลยนะคะ จากสุโขทัยนะคะ ไปสงขลานะคะ นกไม่แน่ใจว่าแต่ ก็ติด หัวหิ้วให้เขา อ่านนี่นะคะ ก็เราก็มีชื่อที่อยู่ผู้รับนะคะ แล้วก็เขียนนิดนึงด้านบนนะคะ น้องต้นไม้นกเจาะรูให้2รูนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เรียบร้อยพร้อมส่งค่ะ ไม่มีเสียงเรา นี่ค่ะ เดี๋ยวเราส่งแล้วเนี่ยค่ะ การแพ็คที่ปลอดภัยกล่องนกทำพอดีกับต้นไม้แล้วก็ล็อกเรียบร้อย เพราะฉะนั้นน้องไม่ไปไหนแน่นอนนะคะ แล้วข้างในก็แพ็คอย่างดี นี่นะคะเป็นวิธีการแพ็คต้นไม้ส่งอีกวิธีหนึ่งค่ะสำหรับคนที่ขายต้นไม้ลองไปใช้ได้นะคะ ถ้าถูกใจกดถูกใจติดตาม ช่องให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ